สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook และก็สื่อออนไลน์ทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้อยู่ในสตูดิโออีกที่หนึ่งนะครับ ที่ดูออกจะแบบว่าลึกลับ นะฮะ จับมาเปลือยครับ วันนี้ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราแรงมากๆเลย เพราะว่าเธอเป็นคนตอบตรงตรงทุกอย่างทุกเรื่องราวอาชีพ กิจกรรมชีวิตนะครับ เป็นยังไง คุณแอนนาทีวีพูครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนขานะคะก็รายการนี้รับรองเลยว่าแซ่บจริง แล้วก็ที่แซ่บกว่ารายการคือพี่โก้ค่ะนะคะบอกว่าได้เลยว่าอยู่ใกล้แล้วน้องก็ยังกลัวเลยแบบทำไมถามแรงจังเลยอ่ะ
เออ ก็แค่ถามว่าเป็นกะหรี่หรือเปล่าแอนนาตอบว่า
เป็นค่ะนะคะซึ่งแอนนาก็อายที่จะตอบแล้วก็รู้สึกเขินแล้วคิดประมาณ20นาทีกว่าจะกล้าตอบนะคะ
แล้วก็แอนนาก็จะมาเผยการใช้ชีวิตเนาะทุกๆอย่างเลยว่าผับผ่านมายังไงเป็นนักข่าวเดี๋ยวนี้เป็นกูรูศัลยกรรมด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ผ่านมาแล้วเท่าไหร่กี่คน ใช่ค่ะนะคะก็ติดต่อศัลยกรรมก็สามารถติดต่อแอนนาได้นะคะแต่ติดต่อซื้อครีมหน้าเด้งก็ติดต่อพี่โก้ค่ะ
โอ้ เออเลิศตรงนี้เนาะ
แต่ช่วยกันขายของเนาะ
แล้วเป็นไงบ้างตอนที่ไปเมืองนอก
ตอนเป็นเมืองนอกแอนนาก็ชอบนะเพราะมันได้เงินดีแล้วก็แอนนาก็ยังมองว่าชาวต่างชาติเป็นมิตรกับคนไทยเสมอ
กี่ไม้
เป็นพันนะนะคะ รู้สึกดีมากกับตรงนี้แต่ไม่ไปแล้วนะ
โอเคนะรวยแล้วนะตอนนี้เนาะ
รวยแล้วไม่ไปแล้วค่ะ
โอเคตอนนั้นขายนาเลยนะ
อ๋อคือตอนนั้นคือแบบไปแลกเปลี่ยนมากกว่า
ช่วยครอบครัว
แลกเปลี่ยนความบริสุทธิ์กับเงินตาของเขา เป็นการทำงานค่ะ
อ่ะแล้วแต่วิจารณญาณคนชมนะครับจะบอกได้เลยว่าเทรนด์นี้แรงมากๆเลยนะครับที่ทางรายการจับมาเปลือยครับ